นี่กับมัน
คุยอะไรอ่ะ
มันยืนดิ้นนั่น
แล้วมึงมึงคุยอะไรอ่ะ
ไม่ได้ ฟิล์มไหวหรอ
มึงก็มาดิก็มาดิ มาสิ
เอาพี่
มันโหดในฟิล์ม ไป
คุยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแม่งก็ว่า
เกิดลำบาก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ก็เธอมันง่าย ก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉันร้องไห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะรั่วฉันบอกตรงๆฉันไม่เอาชัวร์ๆคนอย่างเธอมันน่าไม่ใช่บอกตรงๆฉันไม่เคยเสียดายฉันชูนิ้วกลางไล่เธอไปแต่จะไปไหนก็ไปก็ไปเลยอีกควายไปเอากลับมาในเธอคิดได้ไงที่เคยสอนเธอก็คงไม่จำที่เธอทำแล้วมันเฮียได้ใจมาแต่ไปมองหน้าแต่หน้าขมำฉันก็ยังไม่รู้ต้องทำตัวอย่างไรมึงได้มาด้วยกันกูก็ต้องทำใจคิดว่าดีก็เชื่อมึงทำไประวังบานเดี๋ยวแล้วกันเดี๋ยวบานจะติดไฟความเจ็บครั้งนี้ก็เป็นคนรับไว้คิดซะว่าฉันเป็นคนรับใช้แต่ถ้าเป็นเธอตัวเธอจะรับไหมขอตามขอเธอไปเอากันนี่รักไหมเอ เอ อไปเอากันนี่รักไหมเอ
ซื้อไหม
อ เอ อ มีปาหน้าตาไม่โอเคไอ
เธอสวยจริงแต่เธอมันล้านเธอได้กับใครมาบ้างเห็นเธอร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านคนอย่างเธอต้องโดนสักบ้างยังรักกันก็ขอให้ชีพหายโดนเขาทิ้งมาก็สมน้ำหน้าอีควายทำกับกูไว้เยอะเดี๋ยวมึงโดนเดียวเวรกรรมตามสนองเดี๋ยวมึงดูกูไม่ต้องการแล้วคนแบบเธอเธออยากจะไปที่ไหน ไปเลยเชิญ
ก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉันร้องไห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะรั่วฉันบอกตรงๆฉันไม่เอาชัวร์